สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องกองทุนตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ iShares Silver Trust หรือที่เรียกสั้นๆว่า SLV อ้างอิงจากบทความของ Money Atlas นะครับ เขาบอกว่าแร่เงินเนี่ยจากที่เคยถูกมองเป็นแค่เงาตามหลังทองคำตอนนี้กำลังกลายเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมแห่งอนาคตไปแล้ว แบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลย
ใช่ค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ จากโลหะที่ดูเหมือนเป็นเบอร์รองมาตลอดทำไมอยู่ๆถึงกลายเป็นแบบดาวเด่นขึ้นมาได้
นั่นสิครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันว่า SLV คืออะไรกันแน่ และทำไมจู่ๆแร่เงินถึงได้สำคัญขนาดนี้ในยุคใหม่ และกองทุนนี้มันสะท้อนภาพอนาคตทางเทคโนโลยีที่กำลังจะมาถึงได้ยังไงบ้าง เริ่มกันที่ตัว SLV ก่อนเลยนะครับ iShares Silver Trust มันเป็นกองทุนประเภท ETF ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็น Exchange Traded Fund ก็คือกองทุนรวมที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้ง่ายๆ เหมือนหุ้นตัวหนึ่งเลยค่ะ
แต่ความพิเศษของมันคือ มันลงทุนในแร่เงินแท่งจริง ๆ เลย ไม่ใช่แค่สัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรืออะไรแบบนั้น
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นจุดสำคัญเลย คือเขาถือครองแร่เงินจริง ๆ เป็นแท่งๆ เก็บไว้ในคลังนิรภัยที่ได้มาตรฐานมีการรับรองเรียบร้อย
อืม ไม่ใช่แค่ตัวเลขในตลาด
ไม่ใช่เลยค่ะ ของจริงจับต้องได้ ซึ่งตรงนี้บริหารจัดการโดย iShares นะคะ เป็นบริษัทลูกของ BlackRock เจ้ารายใหญ่ที่เรารู้จักกันดี
ครับ ชัดเจนเลย ซึ่งจุดนี้เองที่ทำให้มันต่างจากการลงทุนในรูปแบบอื่น เช่นฟิวเจอร์สที่มันมีเรื่องวันหมดอายุเข้ามาเกี่ยว หรือการซื้อหุ้นบริษัทเหมืองแร่
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นหุ้นเหมืองเราก็ต้องไปดูเรื่องการบริหารจัดการ ความเสี่ยงเฉพาะตัวของบริษัทนั้นๆ อีก แต่ SLV นี่คือเน้นที่ตัวแร่เงินโดยตรงเลย
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้พอพูดถึงตัวแร่เงินทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นครับ ที่ Money Atlas บอกว่า ทองคำคือเงินโลกเก่า แต่แร่เงินคือพลังโลกใหม่นี่คือ
ค่ะคำนี้คมมากเลยนะคะ คือมันมาจากคุณสมบัติทางกายภาพของแร่เงินล้วนๆเลยค่ะ ที่มันโดดเด่นมาก อย่างแรกเลยนะคะ แร่เงินเนี่ยเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีที่สุดในบรรดาโลหะทุกชนิดเลยค่ะ ดีที่สุดจริงๆ
ดีที่สุดเลยแหละครับ
ใช่ค่ะ อันดับหนึ่งเลย แล้วก็ยังสะท้อนแสงได้ดีที่สุดอีกด้วย แล้วก็มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อตามธรรมชาติที่ดีที่สุดด้วยเหมือนกัน
โอ้โห สามประสานเลย นำไฟฟ้า สะท้อนแสง ฆ่าเชื้อ
ถูกต้องค่ะ 3 อย่างนี้แหละค่ะ ที่ทำให้มันไม่ใช่แค่โลหะมีค่าสวยๆ แต่มันเป็นวัตถุดิบที่แบบขาดไม่ได้เลยในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่กำลังโตเร็วมากๆ ตอนนี้
อย่างเช่นอะไรบ้างครับที่เห็นชัดๆเลย
ชัดสุดๆ ก็คงเป็นพลังงานสะอาดค่ะ แผงโซลาร์เซลล์ทุกแผงต้องใช้แร่เงินในเซลล์รับแสง เพราะต้องการคุณสมบัติการนำไฟฟ้าสูงสุด เพื่อแปลงแสงอาทิตย์เป็นไฟให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลย แล้วพวกเซมิคอนดักเตอร์ชิปต่างๆ ล่ะครับ
อันนั้นก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ในวงจรไฟฟ้าซับซ้อน การบัดกรีที่ต้องการความแม่นยำสูง หรือแม้แต่การระบายความร้อนในชิปแรงๆ ก็ต้องพึ่งการนำไฟฟ้าและนำความร้อนที่ดีเยี่ยมของเงินค่ะ
อืม แล้วที่ว่าฆ่าเชื้อได้ล่ะครับ
ก็เลยไปอยู่ในเครื่องมือแพทย์เยอะมากค่ะ ใช้เคลือบบนเครื่องมือผ่าตัด หรืออุปกรณ์ที่ต้องใส่ในร่างกายเพื่อลดความเสี่ยงติดเชื้อ
โอ้ ประโยชน์เยอะมาก ยังมีอีกไหมครับ
มีอีกค่ะ ยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ไงคะ
อ๋อ รถ EV ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นส่วนประกอบสำคัญในแบตเตอรี่ พวกขั้วไฟฟ้า ระบบจัดการพลังงานที่ต้องการส่งผ่านไฟเร็วๆ สูญเสียน้อย
ครับ แล้วก็พวก 5G IoT ที่พูดกันเยอะ
ๆ อันนั้นก็ด้วยค่ะ อุปกรณ์สื่อสาร เสาสัญญาณ แผงวงจรความถี่สูง ต้องการความเสถียร การนำสัญญาณที่ดี ซึ่งแร่เงินก็ตอบโจทย์ตรงนี้
โอ้โห ฟังดูแล้ว แร่เงินที่มันแทรกซึมอยู่ในแทบทุกเทคโนโลยีสำคัญเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันเลยกลายเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงอุตสาหกรรมยุคใหม่ไปแล้วค่ะ ขาดมันไปนี่ระบบอาจจะสะดุดได้เลย
น่าสนใจมากครับ ทีนี้กลับมาที่ SLV ในมุมของการลงทุนบ้าง นอกจากเรื่องการถือของจริงแล้ว มันมีจุดเด่นอะไรอีกไหมครับ
มีค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องความโปร่งใส เขาจะรายงานปริมาณแร่เงินที่ถือครองจริง ๆ ทุกวัน ทำให้นักลงทุนมั่นใจได้ นอกจากนี้แร่เงินหรือ SLV เนี่ย มักจะถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงหรือ hedge ที่ดีนะคะ
Hedge จากอะไรบ้างครับ
หลักๆก็คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ เวลามันอ่อนค่า ราคาแร่เงินมักจะปรับตัวขึ้นสวนทางกัน แล้วก็ช่วงเงินเฟ้อสูงๆ หรือช่วงที่เกิดวิกฤตความไม่แน่นอนต่างๆ คนก็จะหันมาหาสินทรัพย์ที่จับต้องได้แบบนี้มากขึ้น
อืเป็น safe haven ประเภทหนึ่งเหมือนกัน
คล้ายๆ อย่างนั้นค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่นักลงทุนดูกันคืออัตราส่วนราคาทองคำต่อแร่เงินหรือ Gold Silver Ratio
อัตราส่วนนี้บอกอะไรเราครับ
มันเป็นเหมือนตัววัดว่าตอนนี้ทองคำหรือแร่เงิน ใครถูกใครแพงกว่ากันเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตนะคะ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอัตราส่วนนี้ยังค่อนข้างสูงกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาว
แปลว่า
ก็มีนักวิเคราะห์บางกลุ่มตีความว่ามันอาจจะบ่งชี้ว่าราคาแร่เงินยังมีโอกาส หรือมีupside ที่จะปรับตัวขึ้นได้อีกเมื่อเทียบกับทองคำค่ะ
เข้าใจแล้วครับ สรุปก็คือ SLV เนี่ยดูเหมือนจะตอบโจทย์ธีมการลงทุนโลกใหม่ที่เน้นเทคโนโลยีได้ดีเลย เพราะแร่เงินตอนนี้ไม่ใช่แค่โลหะมีค่าธรรมดา แต่เป็น commodity ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีจริง ๆ ต่างจากทองคำที่มักจะผูกกับความกลัวเงินเฟ้อหรือวิกฤตซะมากกว่า
ใช่เลยค่ะ และนี่คือแก่นคิดสำคัญที่ Money Atlas พยายามจะสื่อออกมาคือ แทนที่เราจะรอให้เทคโนโลยีแห่งอนาคตมันเกิดขึ้นเต็มรูปแบบ แล้วค่อยไปลงทุนทำไมเราไม่มองไปที่ต้นน้ำคือวัตถุดิบสำคัญที่ทำให้เทคโนโลยีเหล่านั้นเป็นจริงขึ้นมาได้ การลงทุนตรงนี้อาจจะเป็นการเข้าถึงโอกาสตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ
เหมือนลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของอนาคต
ประมาณนั้นเลยค่ะ ดังนั้นการมอง SLV อาจจะไม่ใช่แค่การลงทุนในกองทุนโลหะธรรมดาธรรมดา แต่มันเหมือนกับการลงทุนในโครงข่ายเส้นประสาทของอุตสาหกรรมแห่งศตวรรษที่ 21 เลยนะคะ ตั้งแต่แผงโซล่าบนหลังคา ชิปในคอมพิวเตอร์ ไปจนถึงหุ่นยนต์ผ่าตัด การถือ SLV ก็อาจจะคล้ายกับการถือชิ้นส่วนของหัวใจแห่งโลกอนาคต ที่มูลค่าแท้จริงของมันอาจจะยังสะท้อนออกมาไม่เต็มที่ในวันนี้ก็ได้ค่ะ
มีคำกล่าวปิดท้ายจาก Money Atlas ที่ผมว่าสรุปได้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่า ใครควบคุมทองคำอาจกุมอดีต แต่ใครเข้าใจเงิน Silver กำลังถือกุญแจสู่ศตวรรษใหม่
โอ้โห คมมากค่ะ เห็นภาพเลย
ครับ มันตอกย้ำบทบาทที่เปลี่ยนไปของแร่เงินในยุคนี้จริง ๆ สรุปแล้วการเจาะลึกข้อมูลวันนี้ก็ทำให้เห็นชัดว่า แร่เงินไม่ใช่แค่โลหะสีขาวๆอีกต่อไป แต่เป็นวัตถุดิบเชิงยุทธศาสตร์เลย และ SLV ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับการเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้
ใช่ค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายเป็นประเด็นให้ลองไปคิดกันต่อดูนะคะว่า นอกเหนือจากเรื่องลงทุนแล้วเนี่ย การที่อุตสาหกรรมทั่วโลกกำลังต้องการแร่เงินเพิ่มขึ้นมากๆแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อสมดุลเศรษฐกิจโลก หรือแม้แต่ภูมิรัฐศาสตร์ในรูปแบบไหนบ้าง ที่วันนี้เราอาจจะยังคาดไม่ถึงกันเลยก็ได้ค่ะ